สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สำหรับ App of the Week ประจำสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าแอปเด่นประจำสัปดาห์นะครับต้องยกให้แอปนี้เลยนะครับชื่อว่าแอป Landed นะครับ Landed หรือว่าไปถึงแล้ว
ฮะ ใช่ครับ
อ่า Landed เนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาไปเที่ยวต่างเมืองหรือว่าต่างประเทศ
ฮะ
นะครับพอเราดาวน์โหลดติดเครื่องไว้เนี่ยหลังจากที่เดินทางไปถึงเมืองนั้นหรือว่าประเทศนั้นๆเนี่ยเปิดแอปขึ้นมานะครับอย่างเช่นหรือว่าเปิดจากตอนนี้ก็ได้เปิดจากตอนนี้มันก็จะโชว์เป็นแบงคอกนะครับหรือว่า
อ่ะฮะ สุวรรณภูมิอะ
ตัวเมืองที่เราอยู่นั่นเอง
ครับ
พอเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวแอปจะ simple มากเพราะว่าเขาก็จะเรียงลงมาเลยครับว่าข้อมูลที่เราควรที่จะต้องรู้เกี่ยวกับเมืองนั้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่งไปถึงสดๆร้อนๆเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นกรุงเทพมหานคร
ฮะ
อย่างเช่นฝรั่งมาอ่าฝรั่งมาถึงก็เครื่องเครื่องลงจอดปุ๊บ
อืม
นะครับเปิดแอปนี้ดูเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า กรุงเทพเนี่ยก็รถติดนะ
ฮะ
อ่าสมมติเผื่อฝรั่งไม่รู้วิธีการเดินทางที่แบบสะดวกที่สุดเนี่ยก็ต้องใช้ Skytrain หรือว่า บี ที เอส นะ
ฮะ
อ่าวิธีการที่จะเดินทางจาก Airport เข้าเมืองเนี่ย เดินทางด้วย Airport Link
ใช่
ราคาเท่านี้นะอ่าบอกเลยนะครับบอกทุกอย่างเลยว่ามาถึงบางทีเราไม่รู้อะฮะเราไปถึงเมืองนี้เป็นครั้งแรกแบบเอ๊ะมันเข้าเมืองยังไงใช้แท็กซี่สะดวกกว่าหรือเปล่าหรือว่าใช้รถไฟสะดวกกว่าบอกเรานะครับนอกจากนี้ก็จะบอกว่า
อืม
local currency หรือว่าสกุลเงินที่เนี่ยใช้ไทยบาทนะเผื่อไม่รู้มาก่อนนะครับแล้วก็เราแนะนำให้คุณซื้อซิมการ์ด
แบรนด์ไหนก็ว่าไป
อ่าแบรนด์ไหนอันนี้มีระบุชื่อแบรนด์ให้เรียบร้อยแต่เราไม่ขอเอ่ยตรงนี้เวลาไปแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
มันแน่นอนเราไม่มีทางรู้ครับว่าสิงคโปร์มีมี mobile กี่ค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดแอปนี้เพื่อดูหน่อยว่าเอ๊ะเขาแนะนำค่ายนี้นะ
ครับ อืม
นอกจากนี้นะครับภาษาอย่างเป็นทางการของประเทศไทยก็คือภาษาไทยแล้วก็มีการเขียนให้ด้วยนะครับว่า
อ่า
มีการเขียนว่าอ่านออกเสียงยังไงคำนี้เนี่ยสะกดยังไง
ครับ
อ่าอย่างเช่น how are you ก็จะวงเล็บว่าสบายดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ให้ให้ฝรั่งสามารถออกเสียงได้ก็มีมาให้ สามสี่ คำหรือว่ากดเข้าไปดูแบบ list เต็มๆก็ได้รวมถึงมีการแนะนำด้วยว่าโรงแรมตอนไหนตัวเนี้ยตอนเนี้ยมีดีลอะไรที่ลดราคาอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ตกประมาณคืนละเท่าไหร่
อ่า
เรียกว่ามีประโยชน์เลยอ่ะเพราะว่าเราถือแอปเนี่ยเดินไปเดินไปที่หรือว่าเดินทางไปที่ประเทศไหนๆเนี่ยนะครับเปิดแอปขึ้นมาเราก็จะรู้ข้อมูลบางอย่างที่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่รู้มาก่อน
อืม ใช่คือต้องบอกว่าเป็นแอปที่แบบสารพัดนึงแบบว่าเราไปเที่ยวแล้วแบบว่าเอ๊ะจุดนี้เราจะเริ่มต้นยังไงดีชีวิตเราจะเป็นยังไงนะฮะก็เอาอันนี้คือแบบว่าเหมือน
อืม ครับ
survival แบบว่าเหมือนคู่มือเอาชีวิตรอดอะนะฮะ
อ่าถึงจะเตรียมตัวมาแล้วยังไงก็ตามนะครับมาเปิดดูคำแนะนำในนี้อาจจะได้อะไรเพิ่มเติมก็ได้
อืม ใช่ครับผมอืม
อ่านี่คือแอป Focus และนี่คือรายการ DigiLife ของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี หรือว่า Facebook Fanpage นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการ DigiLife นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ